กระสุนออกเร็วมากอ่ะแล้วดูสิยิงอย่างไกลอ่ะทุกคน นู มีนั่งยิงอีกเดี๋ยวเดี๋ยวถึงขั้นนอนยิง
พอแล้ว
โอ้เติมน้ำเองได้ด้วยอ่ะเท่จังเลยดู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 เป็นอัตโนมัตินะเพิ่งซื้อมาใหม่
กดไว้นานด้วยลูก กดไว้นานๆให้น้ำเข้าเยอะๆก่อน
ไหนดูซิน้ำเข้าเยอะยัง
ยา
รอแป๊บเนี่ยเท่มากอ่ะดูสิดูดน้ำเองได้ด้วยเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเลยหมาดๆเลยนะใช่ไหม
เต็มแล้ว
เต็มยัง
เต็มแล้ว
โอ้ปืนพี่กู๊ดน้ำเต็มแล้วไปออกไปข้างนอกกันเดี๋ยวรีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนซิว่าปืนน่ะน้ำอยู่ตรงไหน โอ้โห นี่เลยน้ำน้ำอยู่ในนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่น้ำอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวยิงก่อนสิรอยายก่อนสิรอยายก่อนยายเตรียมอาวุธยางไหนดูอาวุธยายหน่อย
ใช่
<laughs> ไปเติมน้ำไปเติมน้ำ โจรพี่กู๊ดรออยู่ข้างนอกมาเลยบอกยายมาเลยไหนดูปืนยายที่กล่องน้ำยังไงเนี่ย จะสู้ได้ไหมเนี่ยดูสิ
ออกมา
ไหนพร้อมไหมไหนดูซิดูปืน
มา เจอน้ำก่อนเจอน้ำก่อน
เดี๋ยวพี่กู๊ดเติมน้ำก่อนโอ้โหงานนี้จะบอกเลยต้องมีคนเปียกเดี๋ยวเคยดูนะทุกคนบอกเลยงานนี้สนุกแน่นอน เอ้ายายเปิดศึกก่อนเหรอ โอ้โห
มาให้นะ
โอ้โหน้ำเยอะมาก ไปเลยยิงยายเลยยิงยายเลยยิงยายเลยลุยลุยยายอย่าหนีสิ ยายต้องสู้สิ ดูยายวิ่งหลบไปหลังรถแล้ว <laughs> ยิงยิงยิง ทำไมยายเน้นเสียงเนี่ย ฮะ <laughs>
มา
มาเลยบอกยายเลยมาสู้กันดู บอกยายอย่าหนีสิ ยายอย่าหนี <laughs> ยายโอ้ยยายลุยพี่กู๊ดแล้วโอ้ยายลุย <laughs> ยายลุยพี่กู๊ดแล้ว ดูพี่กู๊ดวิ่งไปนู่นแล้ว ดู อย่ายิงใส่เก๋สิ <laughs> ดู เป็นไงเป็นไง โอ้โห ยายสู้ยายสู้
วิ่งหนีฉันต้องมาชิดทำไมลูกกระสุนฉันหมดอีกแล้ว ความเท่าเทียมไม่มี
ฮะ
ความเท่าเทียมไม่มี ฉันต้องประชิด พี่กู๊ดโกง
ยายยายเป็นเป้านิ่งไปแล้ว ดู ยายกลายเป็นเป้านิ่งไปแล้ว
เราต้องไม่ได้
รถต้นไม้เหรออ้าวกลายเป็นรถต้นไม้ไปซะแล้ว
อ่ะแม่กายายบ่
เอาเล่นกับยายว่าไปไปไปลองดูกัน
เอาสาวน้ำกันเย้
จริงๆเล่นวิ่งเล่นอยู่แค่หน้าบ้านก็ได้นะ จะวิ่งไปไกลทำไมเนี่ยเดินเสื้อเมื่อยเชียวดูซิพี่กู๊ดอยู่ไหนนะเอาอยู่นี่นี่เองโอ้โหเท่มากอะทุกคนดูดน้ำเองได้ด้วยอ่ะ
ไม่ความเท่าเทียมดูเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยหมาน้อยร้อง เอารอไปรอหน้าบ้านเติมเสร็จแล้วรอหน้าบ้านเดี๋ยวรอยายแป๊บหนึ่งโหยายก็พร้อมสู้อะนะดูของยายสิของยายเขาบอกใหญ่มากอะ
ความเท่าเทียมไม่มีเลยจริงๆ
<laughs> ไม่ใช่สงกรานต์ฟี่นู่นไปยิงซี่อยู่นู่น
สงกรานต์ฟี่
<laughs> โอ้โหรดน้ำต้นไม้ได้เลยอ่ะ
รอบยิง
มองด้วยสิมองด้วยพี่กู๊ดมองด้วย
ปืนฉันต้องมา ปืนฉันต้องมาชิด
ดูแล้วยิงไม่พลาดเลยนะ
เน่เน่เน่
ฮะ
ปืนฉันประชิด
จ้า
มา
โอ้โห
ก็ขอจะเยอะป่ะ
ไปเติมน้ำอีกแล้วไหนดูยายสิ
ภาพ
ดูสภาพยายโอ้โห
เปียก
ดูเปียกทั้งตัวเลย <laughs> แต่พี่กู๊ดเป็นยังไงเปียกไหม
ไม่เปียก
โอ้พี่กู๊ดเก่งมากพี่กู๊ดไม่เปียกเลยนะ
ของกูเจ๋วายขอยาไม่เจ๋ขอยาเก่า
ของยายเก่าโอ้โห เอาเติมพาแล้ว รอรอ รอยายก่อนรอยายเอายายมาแล้วเหรอ
ฉันประชิด
กูเป็น โคกี
กู๊ดเป็นคนดีนู่นนู่นนู่น
ปืนฉันประชิดปืนฉันประชิด เต้ เต้
ไปวิ่งไปไหนโอ้หาที่หลบมีแอบแอบแอบค่อยๆแอบค่อยๆแอบ คนโดนทุกเม็ดกูดแอบอยู่ตรงนี้เอง หมดอีกแล้วเหรอ
อ่ะอ่ะเจอว่ะ
ไปเติมน้ำวา
มา
มามาอีกรอบนึงเล่นอีกรอบเดียวพอนะจะได้ไปกินข้าวกันโอเคไหมครับ
โอเคครับ
พร้อมไหม
ครับ
สู้กับอียายได้ใช่ไหม
ใช่
ไหนขอมือเยี่ยมหน่อย
เยี่ยม
เราพร้อมสู้มาก
ยายแหลงง่ายง่าย
โอ้โหเปิดฉากมาก็ ยายยังไม่ทันออกจากบ้านเลย ยิงเลยยิงเลยพี่กู๊ดยิงเลยพี่กู๊ดยิงเลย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 ตามยิงตามยิง
ได้ได้ค่ะ
เติมน้ำอีกแล้ว เติมอีกหน่อยสิลูกจะได้เยอะ
ๆเติมแล้ว
เร็วยายพร้อมสู้ฮึบฮึบฮึบเดี๋ยวรอยายแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห โอ้โหท่าให้มากอ่ะ ยิงข้างบน
เอ๊ะเก๋
อะไร
ยายตามมา
โดนลุมโดนลุมยายลุม
ไอ้ลูกกระสุนเกมมา เอ้ยต้องน้องว่ะ
งานโอ้โห กระสุนออกเร็วมากอ่ะแล้วดูตียิงอย่างไกลอ่ะทุกคน นู ยิงไกลมากอ่ะ ดูเสียง มีนั่งยิงอีกเดี๋ยวเดี๋ยวถึงขั้นนอนยิง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเท่มากอ่ะยายอ่ะยายไปไหนแล้ว
บ้าน
ยายอยู่ในบ้าน ยายเลิกเล่นแล้วมั้ง พี่กู๊ดล่ะเลิกยัง
อย่า
เข้าบ้านยังอ่ะ ลงทุนมากอ่ะ ยายขี่แล้วพี่กู๊ดยายขี่แล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นสงกรานต์กันได้แล้วปีนี้ใช่ไหมพี่กู๊ดมายิงเลยยายเป็นเป้าแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วปิดคลิปได้หลังจากเล่นเสร็จพี่กู๊ดก็ต้องมากินข้าวเติมพลังใช่ไหมใช่ปิดคลิปกับเก๋ก่อนเร็วบ๊ายบายพี่ๆก่อนเร็ว
บ๊ายบายก่อน
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บก่อน